โอเค สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็น session ของ Q&A นะครับ พอดีว่ามีเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าเรียนแล้วอาจจะยังมีข้อสงสัยหรือข้อซักถามในเนื้อหาที่เราเรียนรู้กันนะครับสำหรับหนึ่งในคำถามที่ผมหยิบเข้ามาอธิบายเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัว Multi Time Frame Market Structure นะครับ หรือ MTF Market Structure นี่แหละ จริงๆแล้วคำว่า Multi Time Frame นะครับคำว่า Multi เนี่ยมันคือการที่ ประกอบไปด้วย 2 Time Frame ด้วยกันนะครับ2 Time Frame ด้วยกันนะ2 Time Frame ด้วยกัน อาจจะประกอบไปด้วย 1 นะครับ เราสามารถที่จะกำหนด High Time Frame ในระดับ Time Frame ที่ ใหญ่สุด และในระดับ Low Time Frame เป็นในระดับ Time Frame ที่ ต่ำที่สุด แต่บางครั้งนะครับ ก็จะมีคำถามว่า ถ้า High Time Frame High Time Frame นะครับ เป็น H4 มี Medium Time Frame MTF เหมือนกันนะครับ Medium Time Frame นะ เป็น M15 และ Low Time Frame เป็น M1 หรือ M5 ได้ไหม ได้นะครับ ได้เช่นกัน ได้เช่นกันนะครับ Multi มันคือหลากหลายนะครับ มากกว่า 1 ใช้คำนี้แล้วกัน บางคนอาจจะเอาแค่2 time frame ก็ได้ หรือบางคนอาจจะใช้ทั้ง3 time frame เลยก็ได้ ได้เช่นกันนะครับ ได้เช่นกันนะ อ่ะทีนี้ ตัว medium time frame market structure นะครับ a run on a high time frame is a trend on a low time frame คือยังไง คือยังไง คือเราต้องเข้าใจในเรื่องนี้ก่อนว่า การที่ราคานะครับ สามารถเคลื่อนที่ขึ้นมาได้ สมมติเส้นสีดำเส้นทึบนะ เส้นทึบนะ ราคามีการปรับตัวขึ้นครับทำการ pullback b w s เต็งไปต่อเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่า high time frame เป็น bullish เป็น bullish นะ เป็น bullish นะครับ ใน low time frame นะครับ เขาก็จะ เคลื่อนที่เป็นเทรนที่อยู่ด้านใน กราฟไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงได้ กราฟไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงได้ ใน high time frame จะมี low time frame วิ่งอยู่ด้านในเสมอ วิ่งอยู่ด้านในเสมอนะครับ วิ่งอยู่ด้านในเสมอ ไปดู สไลด์ถัดไป สำหรับสไลด์นี้ Multi Time Frame ของเรานะครับ จะเพิ่มขึ้นมา 1 Time Frame คือ Medium Time Frame นะครับ หรือ Time Frame ระดับกลาง สังเกตไหมว่าจะมี H4 M15 และ M1 ให้มองอย่างนี้ครับว่าลำดับแรกนะครับ การที่เราจะแยก Medium Time Frame ออกได้นั้นนะแสดงว่า High Time Frame ของเราเนี่ย เราต้องกำหนดมาก่อนว่า High Time Frame ณ Time Frame ปัจจุบันเนี่ยเขา BOS เป็น bullish หรือ bearish ถ้า bullish เราได้ BOS ถูกต้องไหม แต่ครับ อย่าลืมนะครับว่าโครงสร้างของราคาเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นเป็นเส้นตรงๆ จังหวะที่ราคากำลังปรับตัวขึ้นที่จะไปทำการ BOS เนี่ย Medium Time Frame นะครับ จะมีการยกตัวเองขึ้น ไปเรื่อยเรื่อยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างราคาปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆ พี่ๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ มันคือ internal ของ 4 ชั่วโมงไหม คำตอบคือถูกต้องครับ บ่อยครั้งครับที่ internal ของ high time frame อย่างในตัวอย่างคือ 4 ชั่วโมงนะ internal ของ high time frame มักจะเป็นโครงสร้างเดียวกับ medium time frame มักจะเป็นโครงสร้างเดียวกับ medium time frame มักจะเป็นโครงสร้างเดียวกับ medium time frame นะครับเดี๋ยวจะไปดูลายชาร์ตในกราฟนะครับ ในกราฟนะ ภาพมันจะเป็นแบบนี้ครับสมมติ 4 ชั่วโมง ผมจะชอบยกตัวอย่าง High Time Frame คือระดับ 4 ชั่วโมงนะครับ ลองดูนะ 4 ชั่วโมง เราจะกำหนดให้ 4 ชั่วโมงเป็นสีส้มนะครับ ราคามีการปรับตัวขึ้น ทำการ pullback และ BOS เต็งขึ้นไป ราคายืนยันได้แล้วว่าราคาเนี่ยเกิดการ BOS เต็งขึ้นไป ใส่ BOS ถูกต้องไหม และใน High Time Frame ระดับ 4 ชั่วโมง ผมจะให้เป็นสีขาวนะครับ จะมี internal ปรับตัวขึ้นเรื่อยๆ ฟึบ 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 ทุกครั้งที่ราคาเกิดการ BOS เขาจะต้องทำการ pullback เสมอ แสดงว่า internal ของ 4 ชั่วโมง จะปรับตัวลงมาเรื่อยๆ ลงมาเรื่อยๆ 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 คำถามคือ เทรนหลัก ยังคงเป็นเทรนอะไร นี่เราต้องตอบคำถามไม่ได้นะ เทรนหลักยังคงเป็นเทรนอะไร เทรนหลักยังคงเป็น bullish ตาม high time frame สีส้มนะครับ อะไรที่เกิดขึ้น ใน range เนี้ย ระหว่าง low และ high เนี่ย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ ยัง bias หน้า buy เป็นหลัก ยัง bias หน้า buy เป็นหลัก อันเนี้ย คือเราดูแค่ time frame เดียว เราดู time frame เดียว คือ high time frame ที่เป็น 4 ชั่วโมง นะครับ และ internal คือสีขาว อย่าสับสนนะ ทีนี้พี่ๆบางคนบอกว่า ดูเหมือน internal เนี่ย มันเป็น โครงสร้างเดียวกับ 15 นาที ถูกต้องไหม หรือ medium time frame ผมใช้คำว่า medium time frame นะ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วใช่ครับ บ่อยครั้ง ผมใช้คำว่าบ่อยครั้งนะ ไม่ได้ 100% นะ ที่ internal ครับ สีขาวตรงนี้ มัก จะเป็นโครงสร้างเดียวกันกับ internal medium time frame มักจะเป็นโครงสร้างเดียวกับ internal ทีนี้เราจะพาขยายต่อ สมมติเรารู้อยู่แล้วว่า high time frame มีการ BOS เต็งขึ้น ขาขึ้นชัดเจนครับ ทีนี้เราปรับไปที่ 15 นาที สมมติตอนนี้อยู่ที่ M15 นะ M15 จะพาซูมลงไป M15 หรือ Medium Time Frame เขาก็จะยกตัวขึ้นเรื่อยๆ สังเกตไหมครับว่าถ้าเรา mapping โครงสร้างเนี่ยเราก็จะได้ 15 นาทีเนี่ย BOS เต็งขึ้นไปเรื่อยๆ BOS เต็งขึ้นไปเรื่อยๆ การเทรดนะครับเราเป็น day trade เราเป็น day trade เราควรที่จะเข้าเทรดใน medium time frame เนี่ยดู medium time frame กัน เพราะเราจะเทรดเป็น day trade จบรอบๆเป็นวันเป็นวันไปนะครับการเทรดเราเห็น medium time frame ยังปรับตัวขึ้นอยู่ สิ่งที่เราจะโฟกัส เราจะโฟกัสที่สวิงของ 15 นาทีเนี่ยเป็นหลัก ในการที่จะพิจารณาที่จะหาจังหวะ buy ขึ้นไป ย่อลงมาและ buy ขึ้นตรงเนี้ยเราจะได้ range และเราจะได้ range ราคาระหว่าง swing low และ swing high ของ Medium Time Frame หรือ 15 นาที อะไรก็แล้วแต่ครับ ย่อลงมา หาจังหวะ buy กลับ หาจังหวะ buy กลับ ทีนี้เราก็จะสับสนครับขออภัยว่าอ้าวแล้วตัว Medium Time Frame เราจะมาใช้ตอนไหนMulti Time Frame มาใช้ตอนไหน Multi Time Frame นะครับ เราจะใช้ในการประกอบในการพิจารณาครับว่า โดยอ้างอิงจาก High Time Frame ก่อนเสมอ ว่าอย่างเช่น High Time Frame เนี่ยมันปรับตัวขึ้นเกิดการ BOS เต็งขึ้นนะ แสดงว่าโมเมนตัมมันยังเป็น bullish อยู่หรือขาขึ้นอยู่ ให้เราทดไว้ในใจว่า 4 ชั่วโมงยังขึ้นนะ 4 ชั่วโมงยังขึ้นนะ Medium Time Frame ก็ยังขึ้นนะ เท่ากับว่าให้เรา bias ตาม High Time Frame เป็นหลัก โดยการใช้ Medium Time Frame ในการกำหนดจุดเข้าเทรดตามโครงสร้างนะ ตามโครงสร้างของ Medium Time Frame ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆนะครับ ราคา Medium Time Frame ที่เราเห็นแล้วเนี่ย เส้นสีขาวเนี่ย ย่อลงมา แล้วสามารถเกิด BOS เต็งลงด้านล่างได้ BOS เต็งลงด้านล่างได้ Swing Low หายไป Swing Low หายไปใส่ BOS แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าอะไร จะสะท้อนให้เห็นว่า High Time Frame ระดับ 4 ชั่วโมงเส้นสีส้มที่ BOS มาก่อนหน้าเนี่ย กำลังจะ เริ่มต้นการ pullback แล้ว ให้เรา กลับหน้าเล่น หรือเลือกที่จะลงทุนในฝั่ง sell ตาม Medium Time Frame ที่ปรับตัวลงมา การที่ปรับตัวลงมาคือหลังจากที่เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง หาจังหวะ ย่อ และ sell ย่อและ sell แต่ คำถามคือ High Time Frame หรือเทรนหลัก ยังคงเป็นขาขึ้นหรือขาลง นี้ต้องตอบตัวเองให้ได้ นี้ต้องตอบตัวเองให้ได้ ถ้าเราดูจาก ภาพนะครับ เราจะยังคง bias ว่า เทรนหลักหรือ High Time Frame นั้น ยังคงเป็น up trend อยู่ เพราะอะไรครับ เพราะ Swing Low ของ 4 ชั่วโมงยังไม่ถูกทำลาย ชุดที่ปรับตัวลงมา เป็นเพียงแค่ การ pullback เพื่อที่จะ ไปต่อตามเทรน ไปต่อตามเทรน เนี่ยก็จะเป็นการอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เป็นงานอธิบายเพิ่มเติมว่า multi time frame ดูยังไง ใช้ยังไงนะครับ แล้ว internal ของ high time frame เนี่ย บ่อยครั้งที่เราดูว่า เอ๊ะ มันเป็น โครงสร้างเดียวกับ medium time frame ใช่หรือไม่ คำตอบคือใช่นะครับ ใช้คำว่าบ่อยครั้งนะ ไม่ได้ 100% นะครับ บางครั้งอาจจะมีจังหวะที่ กราฟมันค่อนข้างที่จะผันผวน ถ้าเราดูแล้วเรารู้สึกงง นะครับ อาจจะต้องรอให้ราคามันเซ็ตตัวก่อน รอให้ราคาเซ็ตตัวก่อน รอให้ราคาเซ็ตตัวก่อน นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Multi Time Frame Market Structure นะครับ Multi Time Frame Market Structure อธิบายไว้ประมาณนี้แล้วกัน ถ้ายังสงสัยอยู่ เดี๋ยวอาจจะต้อง เวิร์กช็อปด้วยกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ